สวัสดีครับคุณคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ครัวสุขภาพครับที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับการทำเมนูอาหารครับเมนูง่ายๆแต่ว่าจะทำอย่างไรนะครับให้ดีต่อสุขภาพของเราและวันนี้ครับเราอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศักดิ์ทรงพระนามครับท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ดีครับ
ครับอาจารย์ครับช่วงนี้เองนะครับด้วยความเครียดต่างๆนะครับการทำงานงานมากมายเนี่ยบางทีเนี่ยสมองของเราเนี่ยใช้งานเยอะครับความจำเนี่ยก็เลอะเลือนครับอาจารย์
ครับ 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 ใช่ครับ ค่ะ
จะทำอย่างไรดีครับที่เราจะรับประทานอาหารนะครับที่จะมีส่วนช่วยทำให้สมองเราเนี่ยดีขึ้นมาได้ครับ
ครับ อา ใช่ อาใช่ครับ อ่า วันนี้เราจะมี เอ่อ ตัวที่ เอ่อ ช่วยบำรุงสมองนะครับ
ครับ
ในกลุ่มของวิตามิน บี นะครับ ก็วันนี้เราใช้เห็ดหอมสด
อืมเป็นเห็ดหอมสดนะครับอาจารย์
นะครับอา เป็น เป็น เอ่อ ตัวที่ เอ่อ มาปรุงอาหารนะครับ
ครับ
เมนูที่เราบอกวันนี้ง่ายๆอีกเช่นเดียวกัน
ครับอาจารย์ครับผมสังเกตเห็นสมัยก่อนนี้จะเป็นเห็ดหอมแห้งแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะเน้นเป็นเรื่องของเห็ดหอมสด
นะครับ ครับ ห้า เดี๋ยว ฮะ ครับเดี๋ยวนี้นะครับเห็ดหอมสดเนี่ยครับ บ้านเราสามารถที่จะผลิตได้เองแล้ว
ครับ
นะครับ เอ่อ สามารถที่ไม่ต้องพึ่งพา เอ่อ พวกเห็ดหอมจากต่างประเทศนะครับ
อืม
เราผลิตขึ้นเองนะครับ แล้วก็รับประทานแบบสดๆอย่างเงี้ยดีกว่าที่แห้งนะครับวิตามินอะไรก็ได้ครบกว่า
ครับ อืมจะยังคงอยู่อยู่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็แน่นอนที่สุดครับนอกจากเห็ดหอมสดแล้วนะครับยังมีผักสดๆด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้ท่านอาจารย์นะครับจะแนะนำเมนูเพื่อสุขภาพอะไรกับเราครับ
นะครับใช่ใช่ ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ครับวันนี้เมนูเพื่อสุขภาพของเราคืออะไรครับ
ครับ ครับ สาคูสมุนไพรไส้เห็ดหอม
ครับนอกจากเมื่อก่อนเคยทานแต่เป็นไส้หมู
อ่า ใช่ใช่วันนี้เราเปลี่ยนจากไส้หมูมาเป็น
นะครับ
เอ่อ ไส้ เอ่อ เห็ดหอมเพื่อสุขภาพ แถมบวกกับ
อืม ครับ
สมุนไพรไทยด้วย
อ๋อผสมกันลงไปนะครับอาจารย์
นะครับอ่าเพิ่มสีสันให้ดูน่ารับประทานมากขึ้นเราเคยเห็นแต่
ครับ
เอ่อ สาคูที่เป็นสีขาวๆใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้เราจะมีสีเขียวแล้วก็สีม่วง
อืม ครับแล้วมันจะยากไหมครับอาจารย์
นะครับ เอ่อ ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวเราลงมือทำกันดีกว่า
ลงมือเลยครับเริ่มต้นที่
นะครับ ฮะ เริ่มต้นที่สาคู
ครับ
นะครับ สาคูเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกซื้อใน เอ่อ ท้องตลาดอยู่แล้วนะครับ เวลาเราเลือกมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาจากโรงงาน
ครับ
นะครับ ก็ ก็จะดูเรื่องความสะอาดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหา
อืม
นะครับ ประมาณถ้วยครึ่ง
ครับ
นะฮะ แล้วก็จะมีน้ำสมุนไพรก็คือน้ำใบเตย
อื
นะ
ม
นี่น้ำดอกอัญชัน
ครับ
นะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะ เดี๋ยวเราจะแบ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นสามส่วนก่อนตรงนี้เราต้องทำพักไว้ก่อนนะครับ
ครับ
แบ่งเป็นสามส่วนก่อนอ่านะฮะ
ต้องเริ่มเป็นขั้นตอนก่อนนะครับอาจารย์
อันนี้ถ้วยครึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะแบ่งนะครับ ประมาณนะครับ สามส่วนนะครับ ก็ประมาณ เอ่อ ครึ่งถ้วยนะ
แบ่งเป็นสามถ้วยนะครับ
ฮะสามสีเราจะทำเป็นสามสีพูดง่ายๆ
ครับ
นะครับ จะทำเป็นสามสีนะ คราวนี้ก็ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับ ครึ่งถ้วยตวง นะสามสีนะฮะอย่างนี้นะสีแรกนะครับที่เราจะใช้นะครับก็คือสีขาว
ครับ
เราจะใช้น้ำเนี่ยเทลงไปก่อนนะครับนะฮะพอท่วมนะครับยังไม่ต้องท่วมมากอันเนี้ยมันจะดูดน้ำเต็ม
อืมเหมือนกับเราแช่เขาเอาไว้ครับ
นะฮะมันก็จะแห้งแล้วพักเอาไว้ก่อนใช่พักไว้ก่อนให้น้ำแค่พอท่วมตรงนี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวถ้ามันไม่พอเนี่ยเราสามารถเติมได้
อืมแล้วถ้าเกิดว่าเราเติมไปเลยอะครับอาจารย์
นะครับ ไม่ได้เดี๋ยวจะแฉะเกินไป
อ๋อครับ
นะครับจากนั้นนะครับก็เป็นออดอกอัญชันนะครับใส่ลงไปห้า
โอ้สีสวยมากเลยครับ
นะฮะ นะฮะ นะครับเราอย่าเพิ่งใส่หมดนะครับ
ครับที่อาจารย์ก็เคยแนะนำเคล็ดลับในการคั้นสีของดอกอัญชันแล้วด้วยนะครับ
อ่าฮะใช่ ใช่นะฮะเนี่ยแค่พอท่วมแค่นี้นะครับนะ
ครับ
จากนั้นก็จะเป็นสีเขียวจากใบเตยนะครับเห็นไหมครับเพิ่มความหลากหลายให้กับ
ครับ
อาหารของเราได้
ความจริงสมุนไพรพวกนี้ก็ปลูกไว้ข้างบ้านก็ได้
ใช่ใช่หา หาได้เองง่ายๆนะครับ
ครับ
นะแค่นี้นะครับ
อื
นะ
ม
นะเราพักอย่างนี้ไว้ก่อนเห็นไหมค่อยๆแห้งแล้ว
ครับ
นะครับพักนี้ไว้ก่อนนะครับ
อ่า
นะ
ต้องพักไว้นานไหมครับอาจารย์
เอานี้ประมาณสัก สิบนาทีเพื่อให้
ครับ
สาคูเนี่ยดูดน้ำพวกสีสมุนไพรต่างๆเนี่ยซึมเข้าไปในตัวสาคูก่อน
เข้าไปในตัวเขา ครับ
นะเดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ขาดไม่ได้คือเห็ดหอมนะฮะเห็ดหอมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาหั่นชิ้นเล็กๆนะฮะดูส่วนผสมต่อไปนะครับมีรากผักชีนะครับโขลกละเอียด
ครับ
นะพริกไทยป่น กระเทียมนะยิ่งเป็นกระเทียมไทยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับหอมนะฮะ
ครับ
น้ำมันสำหรับผัด นะครับ หัวผักกาดเค็ม นะหรือหัวไชโป๊เค็มนะมาสับละเอียดนะครับ
ครับ
นะ หัวหอมใหญ่ นะครับสับละเอียดเช่นเดียวกันหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะครับนะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา นะครับแล้วก็จะมีกระเทียมเจียวสำหรับโรยหน้า
แล้ว ครับอืม
เห็นไหมครับกระเทียมเจียวเราเนี่ยนะครับทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะกรองเอาแต่นะครับ ตัวกระเทียมขึ้นมานะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันมากเกินไปนะเดี๋ยวเราจะแค่โรยข้างหน้าแค่นั้นเอง
ครับ คือไม่เอาน้ำมันขึ้นมานะครับ อาจารย์ครับขอเคล็ดลับนิดนึงครับการเจียวกระเทียมให้สีเหลืองกรอบแบบนี้ไม่ไหม้ครับ
ครับ นะ ฮะ นะครับอันนี้นะครับกระเทียมเนี่ยห้ามนำไปโขลกเด็ดขาดก็คือนำมาซอยแล้วสับให้ละเอียด
ครับ
ถ้าโขลกนี่เนื้อจะไม่สวยเลยนะครับจากนั้นก็เราก็เอาน้ำมันตั้งกระทะนะครับน้ำมันใส่ในกระทะเสร็จเรียบร้อยเอากระเทียมใส่ลงไปในขณะที่น้ำมันไม่ร้อนนะครับจะช่วยทำให้กระเทียมเนี่ยกรอบทน
ครับ อืม แล้วก็ไม่ไหม้ก่อนเวลาด้วยครับ
นะครับห้าไม่ไหม้ก่อนจากนั้นก็ใช้ไฟปานกลางนะครับคนให้เข้ากันพอสีเหลืองอ่อนๆนะครับอ่อนๆนะครับห้ามสีเหลืองน้ำตาลถ้าสีเหลืองอ่อนๆเนี่ยนะครับเวลาเอาขึ้นมาเนี่ยความร้อนมันจะมีเพิ่มนะสะสมอยู่ก็จะช่วยทำให้สีเหลืองพอดีแต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับความร้อนยังมีอยู่ก็จะทำให้กระเทียมเนี่ยไหม้แล้วก็ขม
ครับ ครับ สะสมอยู่อ๋อ อืมเป็นแบบนี้ครับ อืม เคล็ดลับง่ายๆครับ
นะครับใช่
เรามาเริ่มกันที่ไส้ครับอาจารย์
ใช่ ค่ะอันดับแรกนะครับเราก็จะมีนะครับ
ครับ ครับ
นะก็จะเป็นเห็ดหอมอันนี้ล้างทำความสะอาดง่ายๆนะครับ ตัวที่ถ้า เป็นของแห้งเนี่ยนะครับตัวก้านเนี่ยก็จะไม่เอามันแข็งมากนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเราใช้ได้หมดเลยนะครับหั่นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
อืม เนี่ยนะ แค่นี้เอง
ครับ
นะครับ
นี่คือวิตามินเขาจะยังอยู่ครบนะครับ
อ่าอย่างนี้ฮะชิ้น
ดีกว่าใช้แบบแห้ง
ฮะแบบแห้งนี่นะครับก็คือถ้าไม่มีจริงๆแบบสดไม่มีนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าความหอมความสดเนี่ยนะครับอร่อยกว่าแน่นอนนะครับนะครับหั่นแค่นี้นะฮะ
ครับ ครับ
นะพวกนี้นะครับเวลาเราเลือกซื้อจากท้องตลาดเนี่ยนะครับเราต้องดูนะครับ
ครับ
ต้องแห้งนิดนึงถ้าแฉะเนี่ยนะครับเขาแสดงว่าเขาลดน้ำเพราะเห็ดเนี่ยนะครับเมื่อลดน้ำเนี่ยสีเขาจะดำคล้ำไปเลยเพราะมันจะแฉะนะครับเขาคือเอ่อเก็บมาจากตลาดเก็บมาจากที่
ครับ ไร่เห็ดครับ
โรงโรงบ่มบ่มเพาะเนี่ยนะครับเขาก็จะเก็บโดยที่ไม่ล้างยังไม่ได้ล้างนะครับเราต้องเวลาจะใช้ถึงจะล้างนะครับห้ามล้างก่อนถ้าล้างออกก่อนเนี่ยจะช้ำเลย
เขาจะดูดน้ำเข้าไป
อ่าแล้วก็จะไม่สวยเลยแฉะเลยนะครับแล้วก็จะทำให้มีกลิ่น
ครับ ครับ
เหม็นเน่าด้วยเหม็นเหมือนเหม็นเหม็นโอโออ่ะจะไม่น่ากินนะครับอย่างนั้น
อื ม อย่างมื้อที่เราทำรับประทานกันนี้จะทานได้ประมาณกี่คนครับ
อ่า อันนี้ประมาณสักห้าคนนะครับเพราะอันนี้เป็นของว่างไม่ได้รับประทานเป็นแบบ
ห้าคนนะครับ อาหารหลัก
อาหารหลักนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเห็ดหอมแห้งเนี่ยนะครับต้องแช่น้ำอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับต้องแช่น้ำอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถ้าไม่อย่างนั้นนะมันจะไม่อร่อยมันจะแข็งกระด้างนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงมากนะครับเห็ดหอมสดเนี่ยไม่แพงมาก
บางที ครับ อย่างเห็ดหอมแห้งเองอะครับ เราจะเลือกซื้ออย่างไรครับ เพราะเพราะว่าเขาเก็บไว้แห้งๆมันอาจจะมีเชื้อราได้ครับ
ใช่อันนั้นคือเราเราต้องดูด้วยสายตาก่อนอันดับแรกนะครับว่ามันไม่มีเชื้อรานะครับมันจะไม่มีคราบขาวๆเกาะอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ดีอยากให้รับประทานสดดีกว่า
ครับ อืม ครับ จะดีกว่า
นะครับเพราะว่าอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
ของสดหรือของตามฤดูกาลดีที่สุดเลยนะครับ
อย่างนี้เราจะใช้เห็ดประมาณกี่ดอกครับ
อ่าอันนี้ก็ประมาณเอ่อสี่ร้อยกรัม
ครับ
นะครับ ครับ
เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์
อ่าเมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะผัดไส้
ครับ
นะครับ เราตั้งกระทะนะครับนะพอร้อนนะครับเราใส่น้ำมันลงไป
ใช้ไฟแรงไหมครับ
นะครับไฟปานกลางครับ
ปานกลางนะครับ
นะครับ แล้วเราก็ใส่นะครับรากผักชีที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ลงไปนะครับกระเทียม
ใส่ไปตอนน้ำมันยังไม่ร้อนนะครับ
อ่าน้ำมันไม่ร้อนนะครับ
ครับ
ถ้าร้อนแล้วเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะฮะ
อืม
นะฮะจากนั้นก็จะเป็นพริกไทยนะครับ
อาจารย์ทำไมเราไม่โขลกไปพร้อมกันเลยล่ะครับ
ค่ะอันนี้นะครับเพื่อที่จะให้เขาแบบเราจะตวงไงฮะตวงจะได้สัดส่วน
ครับ
นะครับถ้าเราไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปนะฮะไม่ได้สัดส่วนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรากผักชีกระเทียมพริกไทยก็โขลกรวมกันก็ได้
ครับ
นะครับนะฮะอันนี้เราก็ผัดให้หอมนะครับตรงนี้น้ำมันหอมระเหยเขาก็จะค่อยๆออกมานะฮะนี่
อย่าใจร้อนนะครับ เพราะว่า
อย่าใจร้อนนะครับ
กลิ่นนี้สำคัญมากต่อการบริโภค
ใช่ใช่ ในการ ทำอาหารนะครับแต่ละครั้งนะครับอาจารย์จะเน้นว่าอย่าใจร้อนแล้วก็ใช้ไฟให้เหมาะกับอาหารของแต่ละชนิดหรือประเภทของแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
นะครับก็ค่อยๆค่อยๆเริ่มจะหอมขึ้นหอมขึ้นนะครับถ้าใช้ไฟแรงเกินไปก็จะขม
อืม
แล้วก็ไหม้ง่าย
ครับ
นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะใจเย็นนิดนึง ค่อยๆเริ่มหอมแล้วนะครับ ตรงนี้สำคัญมากให้มีลักษณะ
หอมทั้งกระเทียมพริกไทย
กระเทียมนะฮะกับรากผักชีเนี่ยให้สุกก่อนนะครับถึงจะใส่ตัวอื่นลงไป
ครับ
นะฮะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นนี่จะเกิดแบบ
ใช่ ใช่ นะครับสิ่งสำคัญนะครับตัวหนึ่งนะครับหัวผักกาดเค็มเนี่ยบางทีเรา
ครับ
ได้จากท้องตลาดมาเนี่ยได้ได้หายากมากนะครับแล้วก็กลิ่นบางทีอาจจะมีปัญหานะครับบางทีก็เหม็นโอบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วบอกก่อนว่า
ครับ
ถ้าล้างแล้วรสชาติจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเราต้องเลือกเจ้าที่ มีคุณภาพสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ จะช่วยทำให้รสชาติดีขึ้นเพราะอย่าลืมว่าตัวนี้มันจะมีรสชาติที่ออกเค็มๆอยู่แล้วนะครับจะไม่ค่อย
ครับแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแบบว่าที่
เป็นถุงซีลมาจาก
ทุงอ่า
จากโรงงานเรียบร้อยเลย
แบบสะอาดๆครับ
นะครับเราก็สามารถจะใช้ได้นะครับนะฮะพอหอมเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่หัวผักกาดเค็มลงไป
ครับ
นะครับหัวผักกาดเค็มเนี่ยนะครับเราต้องสับนะฮะพอสับแล้วนะฮะต้องผัดให้เข้ากันต้องผัดนะครับถ้าไม่ผัดเนี่ย กลิ่นหัวผักกาดเค็มเนี่ยก็จะมีปัญหาอีกเช่นเดียวกันนะจะไม่อร่อย นะครับก็จะไม่อร่อยนะครับหัวผักกาดเค็มมันอาจจะมีบางทีมีกลิ่นมีอะไรพวกนี้นะครับเราต้องเนี่ยพวกรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยก็จะช่วยดับกลิ่นพวกนี้ได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเลือกซื้อเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับอาหารสุขภาพเนี่ยนะครับการเลือกซื้อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ครับ ครับอันนี้สำคัญมาก ครับ บางทีแล้วเนี่ยถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วย ถ้าเกิดว่าทำอาหารรับประทานเองนะครับ
ใช่
เพราะว่าเราสามารถที่จะคัดเลือกวัตถุดิบเนี่ยมามา
ใช่ ใช่เราเราเรามองเห็นตลอดทุกขั้นตอนตั้งแต่เลือกซื้อนะครับตั้งแต่การปรุงนะครับตั้งแต่การเอ่อเอ่อเลือกคัดสรรต่างๆเนี่ยเราสามารถเก็บรายละเอียดได้หมดเก็บรายละเอียดได้หมดแล้วควบคุมได้
ครับ ครับ ควบคุมได้ครับ ครับ
นะถ้าเราไปซื้อเนี่ยเราไม่รู้ว่าของชิ้นนั้นข้างในเป็นยังไงเราไม่รู้แล้วทำไว้กี่วันก็ไม่รู้นะครับนะพอหอมนะครับเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไป
ใส่อะไรบ้าง ครับ ครับ
นะครับหอมใหญ่
ก็ซอยเป็นลูกเต๋านะครับ
นะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กนะครับ
ครับ
หัวหอมนี่นะครับก็สำคัญนะครับถ้าผัดต้องผัดให้สุกใส
ครับ
ถ้าไม่สุกใสนี่ก็จะมีกลิ่นนะครับกลิ่นนั่นก็คือไม่ไม่หอมเลยไม่อร่อยนะครับคนจะไม่กินหอมใหญ่ก็เพราะว่านะครับเราผัดไม่สุก
อืม กลิ่น ครับอืม
ถ้ากินสดก็คือกินสดแต่ถ้า ทำสุกก็คือต้องสุกจริงๆถ้าสุกๆดิบๆเวลากินแล้วกลิ่นจะจะไม่ได้เลยสังเกตได้ยังไงก็คือว่ามันมีลักษณะที่ใส
ครับ
นะฮะเดี๋ยวตอนแรกมันจะขุ่นๆหน่อยขาวๆขุ่นนิดนึงเสร็จจากนั้นเนี่ยพอมันโดนกับน้ำมันนะครับนะก็จะสุกแล้วก็จะใสขึ้น
ครับ พอใส่ปุ๊บ
นะอันนี้คือเราต้องผัดใจเย็นนิดนึงอย่ารีบนะครับ
ครับ กลิ่นหอมมากเลยครับอาจารย์
อ่าครับ ไฟอย่าแรงมากนะครับ
ครับ
ก็จะเริ่มใสขึ้นใสขึ้นนะครับ
ครับ
จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ เห็ดหอมลงมานะครับคุณอาร์ตเอาเห็ดหอมใส่ลงมา อันนี้เราอย่าใส่น้ำนะครับบางตำราเนี่ยก็อาจจะใส่น้ำใส่น้ำไปเนี่ยเดี๋ยวเห็ดหอมจะมีน้ำออกอีกนะครับแล้วก็พวกส่วนผสมต่างๆก็จะมี
อืม ก็เป็นน้ำด้วยครับ
น้ำออกก็จะทำให้ ไส้ของเราแฉะเกินไปนะครับนี่ก็ต้องโดนไฟให้หอมสุกนะครับบางคนบอกว่า
แฉะ ครับ ผัดแห้งๆนะดูแล้วแห้งๆ
ผัดแล้วต้องใส่น้ำเติมไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเห็ดหอมจะค่อยๆมีน้ำออกมาแล้วส่วนผสมของไส้ตัวนี้จะต้องแห้งนิดนึงถ้าไม่แห้งเนี่ยนะครับเวลาไปหุ้มก็แตกอีกนะครับเนี่ยบางคนไม่รู้ก็เทน้ำลงไปท่วมเลยให้สุกเลยไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ อืม ต้องใจเย็นๆ
ต้องใจเย็นนิดนึง
ครับ
ครับเนี่ยผัดให้เข้ากันแล้วเมื่อความร้อนเนี่ยนะครับโดนกับเห็ดหอมก็จะทำให้
ครับ กลิ่น
กลิ่นหอมขึ้นหอมขึ้นนะครับเนี่ยง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับค่อยๆเริ่มแล้ว
ครับ
มีค่อยๆมีน้ำออกทีละน้อยละน้อยแล้วครับ
อืม
นะครับ ตรงนี้ไฟแรงเกินไปก็ไม่ได้นะครับ
ต้องกลางๆหน่อยอ่อนไปก็ไม่ดีนะครับ
อ่านะครับ ไม่ดีครับไม่หอมนะครับ
เหมือนกัน
พอสุกนะครับเห็ดหอมสุกก็เติม
ครับ น้ำ
น้ำตาลลงไปนะครับตัวนี้ลงไปนะครับ
ครับ
นะฮะ รสชาติของตรงนี้นะครับจะต้องให้รสชาติ
ครับ
มีรสชาตินิดนึงถ้าอ่อนเกินไปเดี๋ยวบวกกับสาคูที่เราเตรียมเอาไว้มันก็จะทำให้รสชาติอ่อน
โอ้จะจืดไป
นะฮะตรงนี้ต้องมีให้มีรสชาตินิดนึง
ครับ แล้วรสอะไรนำครับ
นะครับ ก็ต้องออกเค็มกับหวานชนกันเลยเค็มกับหวานติดกันเลยนะครับก็จะทำให้รสชาติดีขึ้นแล้วความหวานเนี่ยนะครับก็จะได้จากเห็ดแล้วก็จะได้จากน้ำตาลนะครับอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
นะฮะเห็นไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำตาลก็จะมีน้ำออกมาอีกนะครับก็จะทำให้
ผัดให้ละลายนะครับ ครับ
ไส้เรากำลังดีนะครับไม่แห้งเกินไปไม่แฉะเกินไปนะครับ ครับก็ต้องเคี่ยวสักพักผัดหนึ่งแล้วก็เติมด้วยน้ำปลานะครับ
ให้มีกลิ่นหอมเพิ่มเติมนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ความจริงแล้วเห็ดหอมนี่ก็แทนเนื้อสัตว์ได้
ใช่แทนเนื้อสัตว์ได้ถ้าบางคนชอบเอ่อไม่มีเนื้อสัตว์เลยอย่างเช่นน้ำปลาอย่างเงี้ยอาจจะใช้ซีอิ๊วขาวหรือเกลือแทนก็ได้
นะครับ ครับ ครับ
นะครับ ผัดให้แห้งสักนิดนึง
กลิ่นหอมมากเลยครับ
ใช่ครับ นะครับเราต้องชิมสักนิดนึงนะครับ
เอาทีนะครับ
ออกหวานกับเค็มนะครับ
ครับ ต้องชนกันเลย
ต้องชนกันนะครับ แล้วก็
เราไส้นี่ต้องเข้มข้นด้วย
ต้องเข้มข้นเพราะว่าเราเผื่อ นะครับสาคู ถ้าจืดเกินไปไม่อร่อยนะครับเพราะกินไปแล้วแล้วเผื่ออะไรครับผักสดอีก
ครับ
นะครับ อ่านะครับพอแห้งนะครับนะก็จะใช้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมแห้งแบบนี้นะครับลักษณะอย่างนี้เราก็ปิดไฟ
ครับ พักไว้ก่อน
นะครับพักไว้ก่อน
ครับ
นะครับอย่างนี้ ครับเมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ตักใส่
ครับ
นะครับชามนะครับ อย่างนี้เราก็จะได้ตัวไส้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาดูนะครับ
ครับ ตัวสาคู
สาคูนะฮะที่เราเตรียมเอาไว้แต่ละแต่ละสีนะครับเราต้องดูด้วยนะครับว่าแต่ละสีเนี่ยมีมีความชุ่มชื้นพอหรือเปล่าเนี่ยฮะอย่างเงี้ยนะ
อืม
เราก็นวดเบาๆใช้ช้อนอย่างเงี้ยกดเบาๆนะครับแต่อย่าทำให้มันแตกตัวเยอะมากนักนะครับอย่างนี้ฮะ
ครับ ครับ
นะให้ให้เอามือจับเนี่ยนะครับแค่ให้หมัดๆมานะครับถ้าไม่หมาดนี่ให้เราเพิ่มพรมน้ำลงไปได้อีกนิดหน่อยนะครับแค่นี้เองนะครับต้องนวดนิดนึงนะครับอย่าไม่ไม่เกาะตัวนะครับอย่างนี้
ครับ อืม อืมแต่เม็ดเขาก็จะไม่ไม่ไม่เสียรูปทรงอะครับ
อ่า อย่าให้ให้อย่าให้แตกมากนะครับไม่งั้นเดี๋ยว
อ๋อครับ อย่างนี้แห้งไปหรือเปล่าครับ
เม็ดจะแห้งไปเราเติมเราเติมได้นะครับก็ประมาณส่วนใหญ่ก็สาคูครึ่งถ้วยนะครับน้ำพวกนี้ครึ่งถ้วยนะครับก็จะกำลังดี
ครับ ประมาณนี้
นะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะได้แล้วนะฮะ สีนี้เป็นยังไงบ้างจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ขึ้นรูปนะครับนะฮะเราก็มีตัวช่วยนะครับเพื่อให้ทำให้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่โดนสัมผัสกับมือมาก
ครับ ครับ
นะครับอ่ะนะเดี๋ยวนะทำตามอ่ะสีเขียวก็ได้
อ่า เขียวนะครับ
นะครับอีกนิดนึงนะอ่ะแล้วก็ตักสาคูมานะครับประมาณสักครึ่งช้อนนะฮะวางไว้ตรงนี้
ครับ
แผ่ตามนี้เลย อันนี้เราจะช่วยทำให้ไม่ไม่โดนมือ
ครับ
นะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาไส้นะครับใส่ลงไปนะฮะอันนี้ก็ประมาณครึ่งช้อนชานะใส่ลงไปตรงกลาง ให้กว้างกว่านี้นิดนึงนะครับ อ่าแผ่อีกครับแผ่อีกนิด อ่า จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็เอามือทั้งสองข้างเนี่ยนะครับนิ้วโป้งเนี่ยกดนะฮะอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็หุ้ม นะหุ้มอย่างนี้เลยเห็นไหมครับง่าย
ครับ
นะอย่างนี้
ฝึกสมาธิไปด้วยนะครับ
ใช่นะฮะแล้วก็รัดอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ นี่มัดอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นรูปสาคูได้อย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ คลี่ของเขาออกคลี่ออกมา เนี่ยก็จะได้สาคูนะครับเรียบร้อย นะครับอย่างนี้
ครับ
นี่นะวางไปอย่างนี้ แผ่แป้งอย่างนี้นะครับเนี่ยตักมาประมาณสักครึ่งช้อนอย่าให้อย่าให้หนาเกินนะครับ
ครับอาจารย์มันแฉะไปไหมครับ
แฉะไปป่ะอ้าวได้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 
รู้สึกจะแฉะ อันนี้ถุงมันเล็กไปด้วยครับ
อืมอ่ะอย่างนี้นะ
ลงไป
นะครับแล้วก็เอาไส้ใส่ อย่าไส้เยอะนะครับถ้าไส้เยอะก็จะแตก
อืม
ครับรวบ นะครับ รวบขึ้นมา แล้วก็รวบนี้ไปนี่ไงนี่นะ
ครับ
จะได้แล้วหมุน ก็จะเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ อ่า
ไส้มันจะเยอะไปหน่อยต้องแตก
อ่าเนี่ยอย่างนี้ อืม
แฉะ
ครับต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ใส่ไส้ แล้วก็รวบมาเช่นเดียวกัน
จริงนะครับอาจารย์ว่าอันนี้มันแฉะ
ได้ได้ ถ้าไม่แฉะมันแห้งมันจะหลุดหมดเลย
อ๋อมันก็หลุดอีกใช่ไหม เราผสมสีก็ได้มั้ง
อีกลูกหนึ่ง ไหน
ไม่อย่างมันผม
ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยดี
ลูกหนึ่งมีสาม
ได้แล้วแต่ ได้
เล่น
ทำ ทำเรื่อยๆก็จะชำนาญ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราเสร็จเรียบร้อยเรานึ่งจะนึ่งในน้ำเดือดนะครับประมาณสิบนาทีนะครับตัวสาคูจะต้องสุกใส
ครับ
นะครับถึงจะใช้ได้ อ่าฮะชำนาญขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
อ่า จากนั้นนะครับ
ครับ
พอได้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็นึ่งในน้ำเดือดนะครับอ่าสิบนาทีนะครับ ครับ จนสาคูเนี่ยใส
ครับต้องให้ใส
นะครับถึงจะใช้ได้ต้องใสนะครับไม่งั้นเเวลาเรารับประทานไปท้องจะอืดเพราะแป้งมันไม่สุกไง
ครับ
อ่านะครับเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับสิบนาที
ครับ คือสิบนาทีเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ลองเปิดดู
ฮะประมาณครับ ฮะใช่ถ้ายังเป็นตากบ
ครับ
นะเขาบอกใสเหมือนตากบในที่นี้คือต้องใสหมดไม่ใช่เป็นเม็ดขาวๆข้างในไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
นะฮะ ครับเมื่อถึงเวลานะครับนะเราก็เปิดนะ
ครับ
นะฮะเห็นไหมครับใส่เลยนะครับ
นี ครับ ทั้งใสแล้วก็สี
อ่า อ่า
ของดอกอัญชันนี่ก็สดมากครับ
อ่า ใช่ใช่นะครับเอียงนิดนึงนะครับให้น้ำ
ครับ
นะฮะไปอย่างนี้เห็นไหมครับง่ายๆนะครับ
อื มกลิ่นก็หอม
น่า ครับจากนั้นนะครับน้ำมันนะครับที่เราแยกไว้กับกระเทียมเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็มานะฮะจุ่มนะลูบเบาๆพอไม่ต้องเยอะมาก
อืม ครับ พอแม่ก็ติดกัน
นะครับใช่ใช่เห็นไหมครับถ้าเราทำเองเนี่ยนะครับสีเขาเป็นไงอ่าน่ารับประทานมากนะสีสดนะให้มันไม่ติดแค่นั้นเอง
ครับ อืมสีสดมากๆแล้วก็รู้ตัวเลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน เพราะว่าสะอาดครับ
แน่นอนครับใช่ใช่แค่นี้เองนะครับไม่ต้องให้ให้เยอะมากนะครับ
ครับ
นะจากนั้นนะครับเราก็จัด ผัก
แล้วก็ยังคงวิตามินต่างๆอ่ยู่ด้วย
ใช ใช่เหมือนเดิมอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็ผักชี เราก็จัดผักลงในจานให้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับ
ครับ
รับประทานคู่กันกับพริกขี้หนูสวนนะครับต้องพริกขี้หนูสวน
อืมเพิ่มรสชาติเผ็ดๆสักหน่อยค่รับ
ใช นะครับอย่างนี้นะฮะ ให้ดูน่ารับประทานขึ้นนะครับ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนิดนึงนะอันนี้สำหรับที่จะรับประทานหนึ่งคน
ครับ
นะครับหนึ่งคน อย่างนี้
ครับ
นะครับอย่างนี้นะฮะ
เสร็จไปหนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าเรามีปาร์ตี้
ถ้าเรามีปาร์ตี้เราก็จะจัดเก๋ๆนะครับอีกแบบนึงนะครับลงนะครับเราก็จะใช้ผักกาดของเรานี่นะฮะ
ครับ อ่า
วาง นะ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ
ครับ
นี่นะฮะแล้วก็ผักชีสักนิดนึง
นิดหนึ่ง ครับ
นะครับจัดลงไปในนี้เลยในแก้วเลย
ลงแก้วเลยนะครับ
หลายๆสีอ่านี่คุณอาร์ตจับอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะเอา สาคูนะครับลงไป นะฮะ ก็มีไม้จิ้มสักนิดนึง
เกินไปหน่อยก็โอเคครับ
ครับ
เราต้องเอาพริก
ใช่
อ๋อ
ก็โรยด้วยกระเทียมนะครับนิดนึง แต่ถ้าคนไม่ชอบกระเทียมนี่นะครับก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับถ้าเราทำอย่างนี้นะฮะกระเทียมก็จะเป็นไงครับก็สำหรับแยกสำหรับผู้ที่ไม่
ครับ ไม่ทานกระเทียมนะครับ
ชอบอ่าใช่
ครับ
เรียบร้อยนะครับหรือจะตกแต่งด้วยพริก
นี่ พริกสักหน่อย
อ่าตรงนี้เราอาจจะปาร์ตี้วางอย่างนี้ก็ได้อ่าอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ธรรมชาติ
อ่า
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับสาคูสมุนไพรไส้เห็ดหอมครับมีความหอมนะครับแล้วก็น่ารับประทานมากเลยครับเป็นเมนูเพื่อสุขภาพของเราในวันนี้ครับ
อ่า ครับ ครับ